สวัสดีจ้า มาพบกับน้องปุ้ยรถบ้านอีสานร้อยเกินคือเก่าแล้วจ้ามื้อนี้น้องปุ้ยจะมาขอแนะนำรถเขาใหม่ค่ะ เป็นรถ Honda Accord ค่ะ ปี สองพันแปด เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ตัว E เด้อจ้า คันนี้สีบรอนซ์เงินเด้อค่ะ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวค่ะ สภาพสวยมากค่ะ รถบ้านมือเดียวนะคะ รถเข้าศูนย์ตลอดนะคะ คันนี้ราคาโปรโมชั่นค่ะพี่น้อง เอ่อ ราคาเขาตั้งอยู่เพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้นะคะ รถสวยมากๆค่ะพี่น้องสำหรับคันนี้นะคะ บ่าเดี๋ยวน้องปุ้ยจะพาไปเบิ่งภายในกันเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อจ้า สีสวยมากเลยค่ะ สีบรอนซ์เงินนะคะล้อแม็กก็สวยนะคะ อ่า เบิ่งภายในกันค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังเด้อค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หนานะคะ เบาะหนังนะ เบาะหนังสีครีมค่ะ ข้างในตกแต่งด้วยลายใหม่นะคะ ลายใหม่นะคะ คอนโซลลายใหม่เนาะ เนี่ยค่ะ ยังสวยเลยจ้า มาเบิ่งข้างหลังค่ะ ข้างหลังเบาะก็สวยจ้าพี่น้อง เบาะสวยเบาะฉ่ำเด้อค่ะ เบาะสวยใช้พร้อมใช้งานมากเลยค่ะพี่น้องนะคะ ดูเด้อค่ะ เบาะสวยๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ภายในข้างหลังกว้างมากเลยค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะสำหรับ Honda Accord คันนี้ราคาถูกถูกค่ะพี่น้อง ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเนาะ รถผู้บริหารนะคะ ข้างหลังก็มีเซ็นเซอร์ค่ะ เซ็นเซอร์หลังนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะพี่น้องนะ ไปน้องปุ้ยพามาเบิ่งเบาะข้างหน้าจ้า นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเด้อค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เนี่ยค่ะ สามารถปรับได้นะคะ เลื่อน เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้จ้า ปรับเอนได้เนาะ เอนนอนได้จ้าพี่น้องนะคะ ป่าน้องปุ้ยพาสตาร์ทเบิ่งค่ะ คันนี้รถบ้านมือเดียวเด้อค่ะ ย้ำพี่น้องรถบ้านมือเดียวนะคะ ไมล์คันนี้เขาแล่นไปเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยมัลติแฟชั่นค่ะ อันนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะคะนี่ ไปเบิ่งข้างหลังกันจ้า มาจ้ะ มาดูถ่ายกันจ้ะ อ่า มาเบิ่งทางถ่ายกันเนาะ นี่ค่ะ ข้างหลังค่ะ ข้างหลังสามารถใส่สัมภาระของได้กว้างมากเลยนะคะ นะคะ นี่ รถบ่เคยติดแก๊สนะจ้า บ่เคยติดแก๊ส ยางอะไรเป็นยางแม็กนะคะ ไป พาไปเบิ่งข้างหน้ากันค่ะ นี่ค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ รถสภาพดีอีหลีค่ะ สำหรับราคานี่คุ้มราคามากเลยค่ะพี่น้องนะ ราคาแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทหาอยู่ไสบ่ได้แล้วพี่น้อง รถบ้านมือเดียวเข้าศูนย์ตลอดนะคะ พี่น้องนะ เบิ่งจ้ามาเบิ่งทางในค่ะ ตรงนี้ห้องเครื่องกันเนาะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เนี่ยค่ะฝากระโปรงค่ะ เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยสตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ พี่น้องนะ ตอนนี้เขาสตาร์ทเครื่องอยู่จ้ะ เนี่ยค่ะ รถสวยๆเลยค่ะเนี่ยค่ะฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะคะ พี่น้องนะคันนี้บอกตรงๆเลยค่ะถ้าผู้ใดสนใจนะคะ ทักน้องปุ้ยมาได้เลยนะคะ เอกสารครบจ้ะมีเล่มพร้อมโอนเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะถ้าพี่น้องสนใจก็ทักน้องปุ้ยเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ หรือโทรหาน้องปุ้ยได้เลยจ้าที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ แปด สี่ สอง สองจ้ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจกะ โทรเข้ามาเลยค่ะ บอกเลยราคานี่รถสภาพแบบนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะคะ เต็นท์น้องปุ้ยจะอยู่เส้นกาญจนาเด้อค่ะ พี่น้องฟังเดี๋ยวกับสมาคมปักใต้นะ สนใจเขามาหาน้องปุ้ยได้ทุกมือเลยค่ะ ชื่อเต็นท์คาบัตเลอร์เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ สำหรับ คันนี้น้องปุ้ยก็ขอรีวิวส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวแนะนำคันอื่นต่อค่ะ สวัสดีจ้า อย่าลืมโทรหาน้องปุ้ยเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์ซับตะไคร้กดแชร์ให้น้องปุ้ยในเด้อจ้ารถสวยมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ